จัดแถว คือคือขอให้ผู้สื่อข่าวเขาได้ทำงานสะดวกนิดนึงนะฮะเอาเชิญอาจารย์ธิดาเลยครับเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องเปิดเปิดให้ทางผู้สื่อข่าวเขาได้ทำงานสะดวกนิดนึงครับเพราะว่าเราไปขอความร่วมมือให้เขาย้ายย้ายกองมาครับ
แล้วของอยู่ไหนอ่ะ ของอยู่ไหน ไม่ใช่ของที่จะต้องมีผู้สาธิตอ่ะ
พี่พี่น้องพี่น้องนั่งนิดนึงครับ
อาจารย์อาจารย์อ่านแถลงการณ์ก่อน แถลงการณ์ก่อนดีกว่านะแล้วก็มอบทีหลัง
อ่านทั้งทั้งหมดนี่เลย
ทั้งหมดทั้งหมด
สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้สื่อข่าวประชาชนและพี่น้องเรา ที่ยังอยู่ในเรือนจำอยู่ข้างหน้า วันนี้ถือเป็นเกียรติอย่างสูงที่เราได้มาแถลงข่าว และได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องพร้อมทั้งส่งมอบของที่ เพื่อให้มีการออกกำลังกายในเรือนจำ แต่ก่อนอื่นเพื่อแสดงความ รู้สึกทั้งหมด ของแกนนำนปช ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ ว่าเราได้พยายามอย่างเต็มกำลังทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องล่าง ในการที่จะให้พี่น้องทั้งหลายได้ออกมาจากเรือนจำและได้ต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรม แต่ว่าเวลาที่ผ่านมาเกือบสามปีแล้ว มันยังไม่บรรลุ ดังนั้น ในวันนี้พวกเราจึงตัดสินใจ ในการที่จะมีคำแถลงเพื่อเสนอร่างพรกนิรโทษกรรม พรกหมายถึงพระราชกำหนดนิรโทษกรรมต่อรัฐบาลให้พิจารณา เพราะนี่จะเป็นทางอีกทางหนึ่งที่น่าจะช่วยเหลือพี่น้องเราได้เร็ว และในวันนี้จึงเป็นโอกาสที่ตัวอาจารย์ธิดาและแกนนำทั้งหมดก็จะขออ่านแถลงการ ของแนวร่วมประชาธิปไตยโทษนะ ห่างมานิด แถลงการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินปชแดงทั้งแผ่นดิน เพื่อเสนอร่างพระราชกำหนดนิรโทษกรรม ให้แก่ผู้ที่ได้รับโทษหรือถูกกล่าวโทษทางอาญา อันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อรัฐบาลพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อดำเนินการโดยเร็ว สืบเนื่องมาจากการทำรัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คปค ที่เปลี่ยนชื่อเป็นคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองและความแตกแยกครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศและเกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองของประชาชน ที่แบ่งประชาชนเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมีส่วนริเริ่มและเคลื่อนไหวสนับสนุนการเมือง ของประชาชน โทษนะคะฝ่ายหนึ่งริเริ่มเคลื่อนไหวสนับสนุนการทำรัฐประหาร เพื่อยึดอำนาจจากรัฐบาลที่ได้มาจากการเลือกตั้งประชาชน โดยเชื่อว่ารัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลของผู้นำที่เป็นทุนสามัญ และการได้รับ และที่ได้รับเลือกตั้งมาเกิดจากกระบวนการฉ้อฉลซื้อเสียงและประชาชนถูกหลอกลวงแม้จะเป็นรัฐบาลที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ คนฝ่ายนี้ก็ไม่อาจยอมรับได้ จึงมีความเคลื่อนไหวชุมนุมและเคลื่อนไหวอื่นๆเป็นลำดับมาตลอด จนมีความรุนแรงและความเสียหายเกิดขึ้นหลายครั้ง ทั้งในระดับประเทศในระดับพื้นที่ท้องถิ่นก่อให้เกิดคดีความและบาดเจ็บล้มตายส่วนหนึ่ง ส่วนประชาชนและผู้คนอีกฝ่ายหนึ่งคัดค้านต่อต้านการทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า จึงดำเนินการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อคัดค้านต่อต้านผู้มีส่วนริเริ่มตราเตรียมผู้กระทำการรัฐประหาร และเคลื่อนไหวทางการเมืองสนับสนุนการทำรัฐประหารที่ร่วมกันเป็นเครือข่ายระบอบอำมาตยาธิปไตย ในส่วนประชาชนส่วนนี้มีการจัดการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อต่อต้าน รัฐประหารในยุคที่คณะนี้ยึดอำนาจจากรัฐบาลที่ได้มาจากการเลือกตั้งประชาชน ฉีกรัฐธรรมนูญ สอง ห้าสี่ศูนย์ แต่งตั้งรัฐบาลและคณะบุคคลเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยึดกุมและสร้างกติกากลไกรัฐตามความเชื่อและผลประโยชน์ของตัวเอง ก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อต่อต้านโดยประชาชนจำนวนมากยืดเยื้อยาวนานนับจาก สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาจนถึงปัจจุบัน เกิดการบาดเจ็บล้มตายสูญหายและคดีความนับพันคดี มีผู้ถูกจับคุมขังหลายพันคน แม้ประชาชนส่วนที่ไม่ได้มาชุมนุมก็ได้รับผลกระทบกระเทือนจากเคราะห์กรรมของประชาชนที่ถูกกระทำจากการปราบปรามเข่นฆ่าจับกุมคุมขังและถูกพิพากษาลงโทษทั้งสองฝ่าย แม้ว่านปช.แดงทั้งแผ่นดินจะไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝ่ายสนับสนุนการทำรัฐประหารที่ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติและประชาชนไทยเกินกว่าจะบรรยายณที่นี้ แต่ในฐานะ ที่เป็นประชาชนและคนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้นำในการตัดสินใจกระทำการ ประชาชนเหล่านี้ก็สมควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรม ในคดีความทางอาญาที่จะได้รับทั้งปวงทั้งที่พิพากษาถึงที่สุดและอยู่ในระหว่างพิจารณา อยู่ในระหว่างการสอบสวนรวบรวมข้อมูลเช่นเดียวกับฝ่ายที่เคลื่อนไหวคัดค้านต่อต้านการทำรัฐประหารและรัฐบาลที่ได้มาโดยมิชอบด้วยระบอบประชาธิปไตย นั่นก็คือ นิรโทษกรรมให้กับประชาชนทั้งสองฝ่ายยกเว้นผู้นำที่มีอำนาจในการตัดสินใจกระทำการค่ะ ในเวลานี้ผ่านการต่อสู้ของประชาชนและผู้คนในแต่ละฝ่ายระลอกแล้วระลอกเล่าก่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายถูกจับกุมคุมขังถูกพิพากษารับโทษหนักเบามากมาย เมื่อมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน สามารถดำเนินงานผ่านมากว่าหนึ่งปีก็น่าจะเป็นเวลาที่สมควรดำเนินการพิจารณา ร่างพระราชกำหนดฉบับนี้ของนปชแดงทั้งแผ่นดิน เพื่อให้ประชาชนไทยทั้งสองฝ่าย ได้พ้นทุกเวทนาอันเนื่องมาจากการถูกดำเนินคดีการถูกจับกุมคุมขังและคำพิพากษาแห่งคดีอาญาอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง เพราะพวกเขาไม่ใช่อาชญากร ที่ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ยิ่งกว่านั้นจะเป็นการลดปัจจัยความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่อาจมีความรุนแรงเพราะประชาชนแต่ละฝ่ายเชื่อว่าตนไม่ได้รับความยุติธรรม ด้วยอคติแห่งการแบ่งฝักฝ่ายทางการเมืองและนโยบายทางการเมืองของอำนาจรัฐที่ได้มาโดยมิชอบทำให้เจ้าหน้าที่รัฐส่วนหนึ่งไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเพียงพอตั้งแต่ขั้นสอบสวนการตั้งข้อหารุนแรงเกินจริงและการตรวจสอบพยานหลักฐานที่ไม่ถูกต้องตามหลักนิติรัฐนิติธรรมจึงทำให้ผู้ถูกกระทำมีความโกรธแค้น เจ็บช้ำน้ำใจที่ถูกคุมขังโดยไม่ได้รับสิทธิการประกันตนและการต่อสู้คดีที่ยุติธรรมก่อให้เกิดความเครียดต้องเสียชีวิตในห้องขังบ้างก็มีปัญหาทางจิตแม้กระทั่งผู้ถูกดำเนินคดีที่เขาเชื่อว่าไม่ถูกต้องถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยไม่เป็นจริงก็มีความเครียดแค้นหนักเช่นกัน ทั้งหมดนี้นปชแดงทั้งแผ่นดินพิจารณาแล้วว่า ถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้ดำเนินต่อไป ประชาชนทั้งประเทศและทั้งสองฝ่ายจะมองไม่เห็นอนาคตความมั่นคงทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมจะมองเห็นแต่ความทุกขเวทนาของประชาชนและรัฐบาลนี้ก็จะไม่เป็นความหวังของประชาชนที่จะขจัดทุกขเวทนาของเขาได้นปชแดงทั้งแผ่นดินจึงขอให้รัฐบาลพณท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้โปรดพิจารณาร่างพระราชกำหนดนี้และดำเนินการให้เป็นผลโดยเร็วและขอให้รัฐสภา ได้มองเห็นทุกขเวทนาของประชาชนที่ถูกดำเนินคดีและถูกจับกุมคุมขังจนถึงปัจจุบันที่เห็นเบื้องหน้า ได้โปรดสนับสนุนร่างพระราชกำหนดฉบับนี้ในคราวที่จะต้องลงมติรับรองให้เป็นพระราชบัญญัติทั้งหมดนี้จะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการหาทางออกให้กับประเทศไทยและสถาบันทั้งสองจะเป็นเสาหลักที่พึ่งได้ของประชาชนแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินปชแดงทั้งแผ่นดินสิบห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ต่อไปนี้ไม่ทราบใครจะอ่านไหมคะร่างพระราชกำหนด ต่อไปนี้เป็นร่างพระราชกำหนด สั้นๆหนึ่งหน้า สั้นๆหนึ่งหน้า ร่าง พระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้แก่ผู้ที่ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาอันถึงที่สุดและผู้ที่ยังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีอาญาอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ขอโทษค่ะมาตราหนึ่ง พระราชกำหนดนี้เรียกว่าพระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้แก่ผู้ที่ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาอันถึงที่สุดและผู้ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีอาญาอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตราสองพระราชกำหนดนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตราสาม บรรดาผู้ที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำความผิดอาญาอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมืองตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ว่าจะได้รับโทษจำคุกจากคำพิพากษาอันถึงที่สุดหรืออยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีซึ่งยังไม่ถึงที่สุด ให้ถือว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดและให้พ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิงค่ะ ความในวรรคก่อน ไม่รวมถึงบรรดาผู้ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองในห้วงเวลาดังกล่าว มาตราสี่ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชกำหนดนี้ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนายกรัฐมนตรี หมายเหตุท้ายพระราชกำหนดความขัดแย้งทางการเมืองและการแสดงออกเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ให้การรับรองไว้ ดังนั้นหากประชาชนแสดงออกซึ่งความขัดแย้งทางการเมืองจนมีการกระทำอันเป็นความผิดคดีอาญาจึงเห็นสมควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรมยกเว้นผู้ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ได้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในประเทศไทยอย่างแท้จริงจบค่ะ
มอบของ
ก็
ตัวแทนตัวแทนเรือนจำ
ขอเชิญท่านผู้บัญชาการ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ได้เป็นตัวแทนในการรับมอบอุปกรณ์กีฬา นะคะ เชิญค่ะ ความจริงเรายังมีอีกชิ้นหนึ่งเชิญค่ะ
ไปมอบตรงนู้นไป
ไปไป ถือ
ครับในระหว่างนี้ก็จะเป็นพิธีการ ซึ่งแกนนำประธานนปช อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์แล้ว แกนนำคนสำคัญของนปชแดงทั้งแผ่นดิน ได้เป็นตัวแทนมอบเครื่องออกกำลังกายให้กับท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่อประโยชน์ของผู้ต้องขัง ที่ถูกคุมขังอยู่เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ ในการบริหารร่างกาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง
โอเคนะ
ขอให้พี่น้องปรบมือให้เป็นเกียรติด้วยครับ แล้วช่วงเวลาต่อไปก็ขอเชิญ ขอเชิญท่าน